สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับไทยบ้าน The Series นะครับผมในเกม 7K ซึ่งวันนี้ก็มาฝันร้ายบท 12/10 20 30 ซึ่ง บทนี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับผมแค่ ตัวบอสบางตัวอาจจะมีป้องกันความเสียหายทั้งหมด ผมจะใช้ทีมหลักหลักเลยก็คือทีม พ่นขี้มูกหรือว่าโควิด แล้วก็ทีมเดทนั่นเอง ซึ่งทีมโควิดก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็ stun พยายามโดนทั้งหมดทุกตัว ถ้าเกิดแบบรู้สึกไม่นั่นก็แค่รีใหม่นะครับ ผมแล้วก็โควิด
ชิว
จากนั้นก็ใช้สายฟ้าก็ได้ หรือว่าใช้อะไรก็ได้ เพื่อ boost damage โควิดให้มันติดและกระจายได้เร็วที่สุด
เดี๋ยวกูเลยให้ เรื่องหลังเรื่องพี่นะ หลังเดี๋ยวพอเรื่อง ไม่ได้แรกนะ ตอนนี้บ้านจบไหนอ่ะ ไป จุกมาแล้วขอคิดหน่อยโอ้ยสามยาก โอเคเดี๋ยวไป รับที่มุกจะไปโควิดซะ ไป จอด ไป แข่งก่อน เนี่ยถ้าเกิดวันนี้ใช่สี่สองนะสบายสบายเฮ้ยใช่ใช่สบายหน่อย
เรียบร้อย สำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากครับผมใช้ทีมนี้
อันนี้ก็
ผมเอาลีเนี่ยเอามากัน damage
มันช่วงนี้มันตีกายภาพไม่
ก็คือทีมมันกลัว เป็น damage กายภาพเดี่ยว
มันตีกายภาพแล้วมันก็ตีเป้าเดี่ยว
ซึ่งมันก็เอามายั่วยุใช่ แต่เราก็
ไม่ยาก
สามารถใช้น็อกยั่วยุได้ ถ้าเรามีน็อก42ก็นะครับ ถ้าเกิดมี
ติดเดทป่ะ
คริสกับน็อกเอามาคู่กันรับรองจบไวกว่านี้
โบ๊ะ สองตัวไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
แล้วก็ได้ลุ้น อาจจะไม่ได้ลุ้นเท่าผม
ไม่
เพราะว่าเนี่ยผมลุ้นมากเลย
ใช่ หลงมึง
ขอให้มันติดจะได้จบให้เร็วที่สุด
หลงมึง
แล้วก็ที่เหลือก็คือเอาทำยังไงก็ได้ให้ทีมถึกที่สุด อาจจะมีวานเข้ามารูดี้เข้ามา แล้วก็มี
คือทีมเนี้ยใช้พวกตีกายภาพก็ผ่านได้นะเพราะว่าใครมันมีขจัดบัฟ
ชื่ออะไรนะไอหัวทองเนี่ยที่มันมีสองมือแหละ เพื่อทำให้ทีมเราอยู่ได้นานที่สุด แล้วก็ ทำให้เดทออกบ่อยที่สุด
ตีทำเหี้ยอะไรตัวนี้วะไอ้สัส โด เดี๋ยวเขาใช้ให้มันตุยไปก่อน ผมจะเหลือสามตัวอุ้ยเกือบแล้วต้องใช้ตัว มีขจัดบัฟบอก เหี้ยอะไรวะโบ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวนะแกมีขจัดบัฟเหรอแกมีลบบัฟฉันเหรอโอ้โห เสียเวลามาสิ ไม่มีขจัดบัฟเลยรู้เหมือนกัน เนี่ยติดได้สองตัวเหี้ยเนี่ยพวกนี้ไม่ตี จริงๆคอนเทนต์นี้ไม่ทรมานเลยชิบหาย ผมเลยตอนจบอะผมก็จะแบบเสียดายจี้อะเสียดายกุญแจผมก็จะกดยอมแพ้ไปว่ามัน นี่ไม่ได้เททูด้วยนะไอ้เหี้ย เนี่ยทีมถ้าเกิดมีคริสมาเสริมตัวนึงก็คือมันจะเร็วเยอะเร็วขึ้นเยอะนะ ใช่ชิวๆ
12 20 นะครับผมเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเลยใช้ทีมเดิม
ได้อยู่
step เดิมสไตล์เดิม
เจาะไข่แดง
ก็แค่ลุ้นให้เดสติดแล้วก็ boost damage จากโควิดให้เร็วที่สุด
เอาไอ้เหี้ยนี่ ก่อนเอาไอ้เหี้ยนี่ตุยแป๊บเดียว
เล่นไปแล้วนี่ คือที่ไป
โอ้ยโชคดีนะโชคดี กันตัง โอเค โอเค
ในส่วนของ
โอเค
12 30 เนี่ยหลายคนจะมีปัญหาตรงที่พาสคาวแต่ว่าเราจะแก้ปัญหาโดยการผมจะใช้ทีมเดสมา
อันนี้ ไฟช็อตใช่ไหม ถ้ามีไฟช็อต ในเรื่องในเอาออกจากทีม
ยืนข้างหน้าเพราะว่าทีมเดสเรา ไม่มีกัน damage
ใช่ไหมอันนี้การไฟช็อตเนาะ
แบบ ครั้งแรกลดไม่
เอ้ยนี่การมาพาด โอเค
มีกัน damage แบบครั้งแรกเพื่อที่จะ
ส่วนอันนี้
ลด ไม่ได้รับความเสียหายทั้งหมด
หินอันนี้โหดอยู่นะ
และอย่างทีมเดสมันเป็นทีมยื้อ
งั้นกูเอาทีมสลับทีมเดสดีกว่า
ซึ่งพาสคาวเนี่ยยื้อนานไปไม่ดีเพราะว่ามันฉีดดอกหนึ่งก็คือขี้แตกแสลกขาดกันเลยทีเดียว
เอ๊ะ
ก็นั่นแหละครับก็สลับทีมแล้วก็เหมือนเดิมเดสโควิดง่ายๆไม่ได้มีอะไรเลยบทที่12ง่าย
เอ๊ะ เอ๊ะ เท่ากัน อ๋อแต่นี้ต้องมีการไฟช็อตตัวนั้นเนาะถ้ามีการไฟช็อตเอานี้มาดีกว่า ไม่เป็นไร ไป เหมือนเดิม โอเค
คอนเทสก็อย่างหนึ่ง
สามตัวติดอะ
คือเฟสแรกเนี่ยมันจะมีไอตัวสายฟ้าชื่ออะไรไม่รู้ไอรีนปะ
ดูดิ เออสอง พอได้สองตัวพอได้
นั่นแหละมันจะช็อตจี๊ดจ๊าดประดับใจเราก็ใช้
คนมาแล้วกู
โคอี้
ลิงก์
แมวสาวสุดเซ็กซี่เอามากันไฟช็อตนะครับผม
เชื่อมโยง เชื่อมโยงไว้ก่อนเชื่อมโยงกับใครไม่รู้
แค่นั้นเลย พยายามให้เราติด CC เพราะว่าถ้าเราติด CC เราจะมีปัญหา
ไฟช็อตเอ้า
3 turn อีกก็นานนะ 2 turn 3 turn น่ะ
อ๋อลด turn buff ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไม่เป็นไร
ช็อตเข้าไปอะไรไม่นะไม่นะ ไม่เป็นไร ใช่ไหม
ได้ไปกูไปโป๊ะ
โต๊ะเดี๋ยว
<laughs>
ลิงก่อนลิงก่อนที่เย็นเออลิงเออหิวหิว ใจเย็นเย็น เอ๊ะ เจ้าชิดเจ้าชิด อีกทีเถอะอีกทีเถอะเออสวย ตันไป บุ้งอะไรอะไรอะไรบุ้งปัง อ๋อ
ครับซึ่งเฟส 2โอเคเรามีฟาสคาวคือเราควร
มาบาสคาว
stun ให้โดนจริงๆควร stun ให้โดนทั้งหมดแต่ถ้าไม่โดนทั้งหมดก็ไม่เป็นไร
สตันสองตัว
แล้วก็ยูอีเนี่ยจริงๆเขากะเอามาชุบกันเหนียว
โอ้ย เอาตัวชุบกูด้วยเว้ย
แต่ไม่ได้ใช้บางทีก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า
ตัวชุบกูด้วยเว้ยเฮ้ย
ยูอีค่อนข้างที่จะถึก
ไอสอง
แล้วคราวนี้เราที่เราเอาพวกตัวนี้มาเนี่ยยูอีกับปีด้าคือถึก
เฮ้ย ไอสองขจัด debuff ไอสอง
อาจจะโดนบาสคาวแล้วไม่ตายภายในทีเดียว
ทุกตัว ตัวเดียวไม่เป็นไร
แล้วก็เมลคีวานเนซ่าซูชิเนี่ย
อ๋อตีตรงไหน ไม่เข้าเฮีย
กันความเสียหายทั้งหมดรอบแรกอย่างที่ปาคาเรียเมื่อกี้ไม่เข้าเลยนะครับผม
เว้ย ตี กูนะ ตีน้องจูอีกูไม่ได้นะ
ต่อไปก็แค่วน skill อยากให้มันขยับ แล้วก็ปล่อยโควิดไปเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยขจัด debuff อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย